ประครบร้อนที่คอทุกคืนเป็นสิ่งสําคัญมากยิ่งประครบยิ่งรู้สึกสบายตําแหน่งนี้เป็นจุดตัดสําคัญของร่างกายเราฉันจะใช้ผ้าร้อนประครบที่คอทุกคืนเขาบอกว่าต้องให้ความสําคัญกับบริเวณนี้มากต่อมาเราเจอสิ่งนี้ประครบร้อนด้วยไอ้น้ำวันละสี่ชั่วโมงรู้สึกสบายและผ่อนคลายมากจริงๆ ถ้าคุณอายุ30หรือ40ปีแนะนําให้ประครบร้อนทุกสองวันครั้งถ้าคุณอายุ50ปีแนะนําให้ประครบทุกวันมันถูกออกแบบตามหลักสรีระศาสตร์มีการควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะสีระดับสามารถสนับสนุนคอและไหล่ของเราในขณะเดียวกันก็ประครบร้อนได้พร้อมโหมดตั้งเวลาที่ชาญฉลาด ประครบร้อนหนึ่งชั่วโมงทุกคืนทําให้คุณรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่คอไหล่จนถึงหลังใช้ผ้ากำรรมะหยี่เนื้อดีจากเนเธอร์แลนด์นุ่มนวลและอ่อนโยนต่อผิวมีไส้ในที่บรรจุด,ด้วยใบอ้ายคุณภาพดีจากภูเขาฟูเนียสรนสามารถถอดซักได้ไม่เพียงแต่ใช้เองได้ยังสามารถมอบให้พ่อแม่หรือผู้ใหญ่ได้ด้วยหากคุณไม่ต้องการมีไหล่ที่หนักอึ้งลองใช้สิ่งนี้ดูมันจะทําให้คุณหลงรักมันหลังจากประครบร้อนคอไหล่และหลังจะรู้สึกผ่อนคลายมากที่นี่ร้อนขึ้นด้านบนและล่างก็ลง ที่นี่นุ่มหลงร่างกายก็ผ่อนคลายนี่คือหมอนอุ่นสมุนไพรประครบร้อนทุกคืนกระแสะความร้อนอันอบอุ่นจะห่อหุ้มที่นี่อย่างต่อเนื่องรู้สึกสบายมากแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้มีฟังก์ชันประครบร้อนอัจฉริยะ4ระดับและมีระบบตั้งเวลาสี่แบบตามหลักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดการออกแบบตามหลักศ,ศีรษะสามารถแนบกับเส้นโค้งของร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบ บรรเทาความเครียดของกระดูกคอผ่อนคลายศีรษะเหมือนสร้างรังอุ่นๆให้กับศีรษะของคุณภายนอกใช้ผ้ากำมะหยี่เนื้อดีจากเนเธอร์แลนด์ไม่เป็นขุยไม่เสียรูปแม้ในสภาพอากาศหนาวจัดคอก็ยังอบอุ่นภายในบรรจุด้วยใบไอ้คุณภาพดีจากหนานยางกลิ่นหอมของไอ้เข้มข้นนอนหนุนไม่รู้สึกเหนื่อยปลอกหมอนสามารถถอดออกได้สะดวกต่อการทำความสะอาดเราขายตรงจากโรงงานสั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีถึงบ้าน อย่าพลาดเด็ดขาดคุณรู้ไหมว่าการประครบร้อนที่คอยอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมีเหตุผลใหญ่สาประการที่นี่ประการแรกออกแบบตามหลักสรีระศาสตร์อัปเกรดฟังก์ชันประครบร้อนอัจฉริยะสีระดับพร้อมโหมดตั้งเวลาที่ชานฉลาดประครบร้อนขณนะนอนหลับในตอนกลางคืนตื่นเช้ามาคอจะรู้สึกผ่อนคลายมากประการที่สองภายนอกใช้ผ้ากำรรมะหยี่คุณภาพดีนุ่มนวลและอ่อนโยนต่อผิวประการที่สาม ภายในบรรจุด้วยใบอาย้ายคุณภาพดีที่เก็บมา3ปีมีกลิ่นหอมของสมุนไพรไอ้อย่างเต็มเตี่ยมที่นี่ร้อนขึ้นด้านบนและล่างก็โลง่งที่นี่นุ่มหลงร่างกายก็ผ่อนคลายนี่คือหมอนอุ่นสมุนไพรประครบร้อนทุกคืนกระแสะความร้อนอันอบอุ่นจะห่อหุ้มที่นี่อย่างต่อเนื่องรู้สึกสบายมากแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้มีฟังก์ชันประครบร้อนอัจฉริยะ4ระดับและมีระบบตั้งเวลา4แบบตามหลักวิทยศาศาสตร์ ที่สำคัญที่สุดการออกแบบตามหลักศีรษะส,สามารถแนบกับเส้นโค้งของร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบบรรเทาความเครียดของกระดูกคอผ่อนคลายศีรษะเหมือนสร้างรังอุ่นๆให้กับศีรษะของคุณภายนอกใช้ผ้ากำมะหยี่เนื้อดีจากเนเธอร์แลนด์ไม่เป็นขุยไม่เสียรูปแม้ในสภาพอากาศหนาวจัดคอก็ยังอบอุ่นภายในบรรจุด้วยใบไอ้ยคุณภาพดีจากหนานยางกลิ่นหอมของไอ้เข้มข้นนอนหนุน่ไม่รู้สึกเหนื่อย หลอกหมอนสามารถถอดออกได้สะดวกต่อการทำความสะอาดเราขายตรงจากโรงงานสั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีถึงบ้านอย่าพลาดเด็ดขาด